กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กระผมนายกิตติ วะสีนนท์สมาชิกวุฒิสภา ขอ รายงานการศึกษา ในนามของ กรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระ วุฒิสภา ก่อนอื่น กระผมต้อง เรียนผ่านท่านประธาน ไปยังคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนซึ่งที่จริงแล้วผมได้ทราบว่าท่าน ประธานกสม ท่านพรประไพท่านตั้งใจจะมา รายงานด้วยตัวเองแต่เผอิญท่านไป ประชุมที่อินเดีย ก็เลย ไปติดโควิด แบบติดติด มาแบบล่า แต่ก็ทำให้ท่านมาไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามก็ ก็ยังมีท่านกรรมการสามท่านไปอยู่ในที่นี้ ไม่ว่าท่านจะ ท่านวสันต์ที่กรุณารายงานไปแล้วนะท่านสยามนท่านสุภัทราแล้วก็ท่าน เลขาพิทักษ์พลแล้วก็ท่านรองเลขาหันษาซึ่งร่วมงานกับทาง อนุกรรมาธิการ มาตลอดนะครับผมขออนุญาตใช้ PowerPoint ครับที่ได้ได้ เรียนขออนุญาตท่านประธานไปแล้ว ก็ไม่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 ยาวมากนักนะครับก็เป็น ขอขอขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานก่อนว่าของกสมเนี่ยจริงๆมีรายงานสองฉบับ ก็คือรายงานผลการปฏิบัติงานของกสมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งซึ่งอยู่ในมือผมเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ท่าน ท่านประสานได้ได้รายงานไปกับอีกฉบับหนึ่งคือรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนซึ่ง ทาง คณะกรรมการวิปได้มอบให้กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนและและ คุ้มครองผู้บริโภคเป็นผู้พิจารณานะครับผมก็จะจำกัดตัวเองอยู่ในในเล่มนี้นะครับ ขออนุญาต ไป, ไปสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็ จริงๆอดไม่ได้นะฮะต้องท่านประธานนะเพราะว่ากสมทำรายงานสวย นะทั้งรูปเล่มนะแล้วก็ การจัดลำดับอะไรต่างๆเนี่ยอ่านอ่านง่ายนะแล้วก็มีการพัฒนาอย่างที่ ท่านกสมวสันต์ได้กรุณาเรียนไปคือคือนำ นำข้อเสนอแนะต่างๆของรัฐสภาดีกว่านะคือทั้งทั้งทางสภาผู้แทนเขาก็คงมีด้วยแต่ว่าทางวุฒิสภานี่เราจะมีเวลามากหน่อย แล้วก็ ของท่านของกสมเนี่ยก็ทำ ตาม กฎหมายก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า ที่จะต้องเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็เสนอมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาแต่ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ปิดประชุมปิดสมัยประชุมอยู่แต่ว่าทางกรรมาธิการก็รับมาศึกษาแล้วก็เสร็จตั้งแต่เดือนมิถุนาก็จริงๆการที่เรื่องนี้มาอยู่เป็นเรื่องค้างพิจารณาก็ถูกต้องค้างค้างมาตั้งแต่เดือนมิถุนา แล้วก็อย่างไรก็ตามก็ก็ไม่ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับก็มีทางกรรมาธิการทางอนุกรรมาธิการก็ได้มีการพูดคุยกับทางกสมมาตลอดนะครับ รายรายงานฉบับนี้สะท้อนภารกิจของ ทั้งกสมและสำนักงานกสมตาม รัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก นะครับแล้วก็ได้อย่างที่ผมเรียนก็ได้มีการนำข้อสังเกตข้อเสนอแนะของวุฒิสภาไป ประกอบในการจัดทำรายงานฉบับนี้นะครับจริงๆผลผลการดำเนินการ ผลผลลัพธ์ที่เห็น ชัดมากในปี หกห้า ก็คือการที่กสมได้รับการปรับสถานะ จาก B กลับกลับเป็น A นะฮะ แล้วก็ได้มีมีการประเมิน ไอ ที เอ หรือ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของปปชเนี่ย ทางกสมในปี หกห้า เนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มกลุ่มงาน กลุ่มองค์กรอิสระ ซึ่งซึ่งก็ต้องน่าชื่นชมนะฮะแต่ว่าต้องแถมนิดนึงพอปี หกหก แล้วตกอันดับไปเป็นอันดับสี่ก็อาจจะเนื่องจากว่า มีการปรับเปลี่ยนวิธีการประเมิน ไอ ที เอ หรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะฮะก็อันนี้ก็คงจะต้อง ฝากไว้ด้วยนะฮะอันนี้ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องการปรับ สถานะจาก B เป็น A เนี่ยก็จริงๆก็ดำเนินการตั้งแต่กสมชุดที่สามนะฮะมาเป็นแล้วก็มามาสำเร็จในชุดที่สี่นะฮะแล้วก็ที่จริงก็น่าจะเป็นผลงานที่สำคัญ แต่ก็ผมผมก็จะไปพูดภายหลังด้วยนะเพราะว่ามันไปปรากฏอยู่ในในคำคล้ายๆทำตัวคำแถลงของของท่านคำนำ คำแถลงของท่านประธานแล้วก็อยู่ใน เอกสาร ขอประทานโทษนะสารจากประธานกสมแล้วก็อยู่อยู่ในเอกสาร เพียงแต่ว่าที่ที่ขาดไปเนี่ยก็คือว่า พอพอได้ยกระดับแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันทำให้กสมมีสถานะดีขึ้น ทำงานได้ดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมัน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 อาจจะยังยังยังไม่ปรากฏอยู่ในรายงานอย่างอย่างเด่นชัด นะ ในเรื่องข้อสังเกตและข้อเสนอแนะผมขออนุญาตไปเร็วๆเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของข้อสังเกตข้อเสนอแนะต่อปัญหาอุปสรรคที่ที่ ท่านกสมวสันต์ได้ได้ได้กรุณาพูดถึงในในในส่วนของกฎหมายเนี่ย แน่นอนหน้าที่และอำนาจของกสมในการ ชี้แจงและรายงานข้อเท็จจริงนี่ซึ่งซึ่ง ปรากฏอยู่ใน รายงานนี้ด้วยนะครับซึ่งทางกสมเองก็ได้ มีข้อเสนอในการที่จะแก้ไข หน้าที่และอำนาจตาม รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบหก วงเล็บสี่ทั้งคู่เนี่ยนะมันล้อเลียนล้อกันมาแต่ว่าในในในทางปฏิบัติเนี่ยการที่จะไป แก้ให้ขัดกับรัฐธรรมนูญคงจะทำไม่ได้อันนี้ก็ทางทาง กรรมาธิการก็เคยเสนอแนะไว้ว่ามันควรจะ อาจจะแก้ไขในลักษณะที่ขยายความ เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ย ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นก็คือว่ามี อาจจะมีการแอบร้องเรียนหรือยังไงก็ไม่ทราบนะทำให้ อนุกรรมาธิการประเมินสถานะหรือ เอส ซี เอ Subcommittee on Accreditation ของกรอบความร่วมมือของพันธมิตรระดับโลกว่าด้วยสถาบันสิทธิมนุษยชนซึ่งเรียกย่อๆกันว่าการรีนี่นะ เขาไปติ่งเรื่องนี้ว่ามันทำให้ มี นัยยะของ การขาดความอิสระไม่สอดคล้องกับหลักการปารีสซึ่ง อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นการขัดกันที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นการรับรู้ซึ่ง ข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าการรับรู้ก็อาจจะเกิดขึ้นในแง่ที่ว่าพอเห็นข้อนี้แล้วเห็นว่า กสมจะต้องไปรายงานแทนรัฐบาลซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซะทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าเห็นว่ากสมเป็นองค์กรอิสระที่ดูแลเรื่องนี้ก็น่าจะช่วย ดูแล ชี้แจง ชี้แจงในฐานะประเทศนะเป็นองค์กรของประเทศมากกว่า ใน ข้อถัดไปในส่วนของบทบาทไกล่เกลี่ยในเรื่องนี้เนี่ย เห็นด้วยนะเพราะว่าไอ้ สอดคล้องสอดคล้องกับหลักการปารีสซึ่งเป็นหลักการสำคัญของขององค์กร ทางด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็จะช่วยให้หาหาข้อยุติได้รวดเร็วขึ้นซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับกับผู้ที่ถูกละเมิดนะ แน่นอนก็ทางในในในรายงานยังยังใช้คำว่าไกล่เกลี่ยประนีประนอมแต่ว่าในในสิ่งที่ท่านวสันต์พูดไม่มีคำว่าประนีประนอมแล้วเพราะว่าในหลักการของสิทธิมนุษยชนเนี่ยมัน ผู้ถูกละเมิดไม่ควรจะไปประนีประนอมคือเสียสิบแล้วเอาแค่ห้าอย่างเงี้ยมันมันคงจะไม่ใช่ใช่เรื่องถูกต้องฉะนั้นก็ก็ก็ทางทางกรรมาธิการก็เสนอว่าว่าควรจะเน้นคำว่าไกล่เกลี่ยซึ่งอาจจะเป็นตรงกับภาษาอังกฤษไอ้ไอ้ mediation นะก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องกว่าที่จะไปเป็นเรื่อง compromise แล้วก็แน่นอนก็ การกำหนด กรณีที่ไม่ควรจะนำมาไกล่เกลี่ยเช่นความการล่วงละเมิดทางเพศความผิดทางอาญาแผ่นดินการกระทำรุนแรงต่อเด็กอันนี้ก็คิดคิดเข้าใจตรงกันเพราะมันเคยอยู่ในกฎหมาย ดั้งเดิม ที่จริงทาง ทางกสมแล้วก็ทางกรรมาธิการก็มีการพูดคุยเพิ่มเติมเรื่องการเพิ่มหน้าที่และอำนาจในการฟ้องร้องแทน ผู้ถูกละเมิดด้วยนะครับซึ่งซึ่งในในในประเด็นนี้เนี่ย ก็ มันในในปัจจุบันนี้ผมคิดว่ากสมเองก็ประสบผลสำเร็จในการใช้วิธีแบบกัลยาณกัลยาณมิตรก็คือว่ามีการพูดคุยกับหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วถ้าจำเป็นก็อาจจะขึ้นไปถึงระดับรัฐมนตรีหรือรัฐบาลนะครับแต่ว่าแน่นอนก็ทางกสมก็คงอาจจะอยากได้หน้าที่และอำนาจเพิ่มเติมในการฟ้องร้องแทนผู้ถูกละเมิดซึ่งอันนี้ก็คงจะจะเป็นการที่ต้องพิจารณา ความเหมาะสม กันต่อไปนะครับ ข้อเสนอในเรื่องถัดไปก็คือ การแก้ไขพัฒนาประสิทธิภาพซึ่งจริงๆก็มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเรื่องการประชาสัมพันธ์ซึ่งกสมเองก็เพิ่มเพิ่มช่องทางเพิ่มอย่างที่ท่านพูดถึงเรื่องการออกแถลงการหรือว่าการ แถลงข่าวประจำสัปดาห์เป็นต้นนะครับแต่ว่าแน่นอนก็ เวลามีเหตุการณ์เนี่ยก็มักจะได้รับความสนใจแต่ว่าพอเป็นเรื่อง การส่งเสริมหรือเรื่องทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับความสนใจจากทางสื่อเท่าที่เท่าที่ควรฉะนั้นเนี่ยการที่จะหาช่องทางแล้วก็สื่อเพิ่มเติมไม่ว่าโดยเฉพาะเรื่องสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มีการการเข้าถึงมากๆโดยโดยโดย สังคมทั่วไปเนี่ยก็จะช่วย นะอย่างดีนะครับ ประเด็นถัดไป สองจุดสองจุดสอง เนี่ยคือ จี อี เอส ซึ่งซึ่งทางกสมได้นำข้อเสนอของกรรมาธิการ ไปใช้นะครับก็เพียงแต่ว่าเราก็อยากเสนอเพิ่มเติมว่าอยากจะให้มีการเปรียบเทียบ จี อี เอส หรือ การประเมินผลภาคราชการแบบบูรณาการเนี่ย ในปีปัจจุบันกับปีที่ผ่านมาด้วยมันจะได้ให้เห็น ว่า ผลการปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไร ประเด็นถัดไป สองจุดสองจุดสาม ก็คือตอนนี้กสมมีสำนักงานแล้ว สำนักงานไปตั้งที่หาดใหญ่ร่วมมือกับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แต่ว่าตอนนี้กำลังจะขยับขยายออกมาอยู่ข้างนอกนะฮะก็ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเข้าถึงที่ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องนี้ก็ ผมก็เข้าใจว่าเป็นแผนงานของกสมอยู่แล้วที่จะ ขยายไปในพื้นที่ภาคอื่นๆเช่นจริงๆข้อร้องเรียนมากที่สุดเนี่ยเป็นทางตะวันออกเฉียงเหนือทางอีสานเป็นต้นนะครับซึ่งซึ่งก็ ผมคิดว่าก็จะต้องมีการประเมินผลงานและการปฏิบัติงานของ สำนักงานในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ ดูทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพเพื่อที่ประโยชน์ในการที่จะพิจารณาจะตั้งในในสำนักงานในในพื้นที่อื่นๆต่อไป ประเด็น สองจุดสองจุดสี่ เป็นประเด็นที่ทางท่านประธานกรรมาธิการท่านกล้าณรงค์เนี่ยท่านท่านให้ความสำคัญแล้วก็ได้พยายามสนับสนุนองค์กรอิสระ มาตั้งแต่ เริ่มต้นวุฒิสภาชุดชุดนี้นะครับตั้งแต่กสมชุดที่สามนะครับเพื่อเพื่อคือ ทางความเข้าใจกับองค์กรอิสระกับทางสำนักงบประมาณจะมักจะไม่ตรงกัน เพราะว่าเวลาตามกฎหมายเนี่ยเวลาองค์กรอิสระมีงบประมาณเหลือก็จะเก็บไว้ไม่ต้องคืน แต่ในทางปฏิบัติก็ทางองค์กรอิสระโดยเฉพาะทางกสมเนี่ยก็จะมีแผนรองรับ ไอ้งบประมาณเหลือจ่าย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีแต่ทางสำนักงบประมาณก็อาจจะ ไม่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 มีข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็อาจจะไปตัดสิ่งที่ควร สิ่งที่ทางทางสำนักงานของบประมาณในในปีถัดไปโดยคิดว่ามีงบงบเหลือเหลือจ่ายอยู่แล้วก็น่าจะมาใช้อันนี้ก็หวังว่าจะมีการหารือแล้วก็ประสานงานกันต่อเนื่องนะครับเพื่อที่ทางกสมก็จะสามารถที่จะนำงบประมาณเหลือจ่ายไปใช้โครงการตามตามที่ตั้งใจแล้วก็ได้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในในปีถัดไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในเรื่องกฎหมายที่ท่านกสมประสานได้พูดถึงก็ทางกรรมาธิการก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับกฎหมายใหม่ก็คือกฎหมายป้องกันและป้องกันการทรมานและบังคับสูญหายซึ่งแน่นอน ทางภาคราชการทาง ทางกระทรวงยุติธรรมก็มีการติดตามเรื่องนี้อยู่แต่ว่าในฐานะที่กสมเป็นองค์กรอิสระก็น่าจะใช้ความเป็นองค์กรอิสระในการติดตาม เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะ ก็อาจจะเป็นการ ให้การติดตามให้ข้อเสนอแนะแบบกัลยาณมิตรอย่างที่ท่านถนัด อย่างต่อเนื่องนะครับ ใน เรื่อง ข้อถัดไป สองจุดสองจุดหก ก็คือการแสดงท่าทีของกสมต่อเหตุการณ์ สำคัญสำคัญเช่นการแสดงออกของเยาวชนจริงๆมันก็มีหลายเรื่องนะฮะท่านท่านประธาน กล้าณรงค์ได้ได้ได้ แตะไปบ้างแล้วนะฮะมันก็มีเรื่องการใช้สิทธิ์ที่ไปละเมิดสิทธิ์ผู้อื่นนะฮะการ ที่ผู้ผู้ถูกละเมิดก็อาจจะกลับมาเป็นผู้ละเมิดซะเอง แล้วก็มีการนำตอนหลังก็มีประเด็นเรื่องนำเยาวชนมาใช้ประโยชน์ทางการเมือง นะฮะอันนี้อันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตฝากเพราะว่าเสียงของกสมจะช่วยนะผมเข้าใจดีว่าบางทีเนี่ยคน มักจะมีความคาดหวังว่ากสมจะต้องช่วยคุ้มครองประชาชนผู้ถูกละเมิดแล้วก็ทำให้ทางหน่วยราชการนี้ก็มักจะถูกมองเป็นผู้ร้ายในสายตาของด้านสิทธิมนุษยชนแต่จริงๆมันมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่มันมันต้องมองทั้งสองด้านแล้ว บางครั้งเนี่ยการแสดงออกของกสมเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีศึกษาซึ่งมันที่มันช้า มันไม่ไม่ไม่จะจะไม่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 ฉับไวพอฉะนั้นเนี่ยบางทีในการการแถลงในเชิงหลักการหรืออะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ ข้อเสนอแนะเรื่องถัดไปเกี่ยวกับรายงาน ในปีถัดไปนะครับก็อย่างที่ผมเรียนแล้วก็คืออยากจะให้นำผลงานที่โดดเด่นหรือ หรือสำคัญเนี่ยไว้ในในในบทนำแล้วก็เป็นเป็นเหมือนกับเซตโทน ของของการ รายงานปฏิบัติงานประจำปีก็ปีปีปีหกห้าก็คือเรื่องเรื่องการได้รับปรับสถานะนะฮะจาก B เป็น A แต่ว่า ปีหกหกก็ก็ยังยังรอดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ท่านจะ pick up ขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นใช้เป็นที่จะเป็นเหมือนกับ ที่จะเป็นเหมือนกับธีมหรือว่าเป็นตัวนำในการที่จะนำเสนอรายงาน ข้อ สองจุดสามจุดสอง ก็คือรายละเอียดของงบประมาณตามยุทธศาสตร์คือคือรายงานที่ปรากฏเนี่ยเป็นการนำรายเสนอรายงานในลักษณะ ตอบสนองกับพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติงบประมาณ ซึ่งก็จะมีเรื่องบุคลากรเรื่องดำเนินงานเรื่องลงทุนนะแต่ไม่ได้เอาไอ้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  การดำเนินงานต่างๆนี้ไป ใส่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของกสมเองซึ่งก็จะหมดหมดปีหกห้านะตอนนี้ก็ จะต้องมีมีเป้าหมายแผนงานใหม่ สองจุดสามจุดสาม เป็นเรื่องการทบทวนกำหนด เป้าหมายแผนให้สอดคล้องกับผลที่ได้ได้รับอันนี้อาจจะมีความชัดเจนอยู่ใน หน้าสามสิบหก หน้าสามสิบหกขอขออนุญาต เป็นเรื่อง เป็นเรื่องการเปรียบเทียบผลงานในภาพรวมตารางที่หกเปรียบเทียบผลการดำเนินงานในภาพรวมของกสมระหว่างปีงบประมาณหกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้าซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแล้วก็แผนงานพื้นฐานด้านการปรับสมดุลการพัฒนาระบบการบริหารจัดการของภาครัฐ ผลผลิตที่หนึ่งการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ตัวเลขเนี่ย มีตัวเลขหนึ่งคือตัวเลขในข้อสี่จำนวนคนที่ได้รับส่งเสริมเผยแพร่ความรู้ความ สร้างตระหนักถึงความสำคัญสิทธิมนุษยชนเนี่ย มันสูงโด่งมาตั้งแต่ปีหกสิบสอง นะครับท่านตั้งเอาไว้ สองหมื่น ท่าน พอเขาเอาจริงผลเนี่ยมาหก หกหมื่นสาม พอปีหกสามท่านตั้งขึ้นมาเป็น สามหมื่น ก็ขึ้นไป สองแสนห้าหมื่น นะ ปีหกสี่ตั้ง สามหมื่น สี่แสนหก ที่ท่านได้ผลที่ท่านได้ ส่วนปีหกห้าท่านตั้ง สี่หมื่น ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ขึ้นน้อยหน่อยขึ้นทีละหมื่นนะ ผลจริง เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน เหตุผลก็คือว่าเข้าถึงทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่ท่านไม่ได้ตั้งเป้าพวกนี้ไว้ไปตั้งแบบเป็น เป็นการเข้าเข้าถึงปกตินะฮะตอนนี้ก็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 ฝากไว้ไว้เป็นอาจจะเป็นรายละเอียดนิดหนึ่งแต่ว่ามันมันมันจะทำให้เกิดตัวเลขหลอก ขึ้นมานะฮะก็ก็ ขออนุญาตฝากเป็นประเด็น ไว้ อีกประเด็นถัดไปเกี่ยวข้องนะครับก็คือ สองจุดสามจุดสี่ ก็คือการประเมินผลหลังอบรมเนี่ยไม่ไม่ปรากฏชัดนะฮะโดยเฉพาะ ในในในเชิงคุณภาพนะครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สองจุดสามจุดห้า การเปรียบเทียบสถิติการร้องเรียนซึ่งควรจะมีอย่างน้อยห้าปีนะฮะเพื่อจะได้เห็นนะฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะ สามารถแก้ง่ายๆในข้อถัดไปก็คือเพิ่มเติมการดำเนินงานในในลักษณะ คิว อาร์ Code ซึ่งท่านทำแล้ว ท่านทำแล้วนะครับแต่ว่ามันยังมีจุดหลายหลายจุดที่ท่านจะเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบอย่างที่ผมว่าเรื่องผลงานการศึกษา สิบสองศูนย์ที่ท่านร่วมร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะมันมันยังไม่ปรากฏอยู่ในแผนงานเอ้ยยังไม่ปรากฏอยู่ในรายงานผลนะหรือผลงานของกสมพื้นที่นะฮะผลผลงานเชิงคุณภาพ เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็คงจะไม่ถ้าใช้ คิว อาร์ Code ก็คงไม่ทำให้รายงานท่านหนาขึ้นนะครับแล้วก็ที่จริงท่านในในรายงานของท่านเนี่ย บทที่ชัดๆก็คือบทคำนำบทสรุปผู้บริหารซึ่งซึ่งมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่ อ่านอ่านไม่ยากนะฮะคนคนที่ ไม่ไม่ไม่มีเวลามากก็สามารถเข้าไปดูในตรงนั้นได้แล้วก็ถ้าเกิดสนใจส่วนหนึ่งส่วนใดก็สามารถตอบไปได้ ข้อสุดท้ายข้อสองข้อสังเกตข้อสุดท้าย สองจุดสี่ ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ต่อการจัดทำรายงานการเงินอันนี้อาจจะไม่ใช่ของกสมโดยตรง เป็นการแนะนำกับท่านประธานขอขออนุญาตแนะนำผ่านไป ถึงทางทางสตงนะครับคือโดยที่ทาง องค์กรอิสระเนี่ยมีงบเหลือจ่าย แล้วก็มักจะไป ห้อยไว้ในบัญชีบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ ทางสตงควรจะมีกฎระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อแสดงรายละเอียดงบงบประมาณเหลือจ่ายไว้ในหมายเหตุเงินสดหรือรายงานเทียบเท่าเงินสดเพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้ จากการติดตามเนี่ยกสมทำได้ เพราะกสมเนี่ยค่อนข้างชัดพอมีเงินเหลือจ่ายเนี่ยก็จะมีการเสนอว่าจะไปทำอะไรทางกสมก็จะสามารถที่จะระบุสิ่งเหล่านี้ไปแต่ว่าแน่นอนตอนนี้มันเป็นไปตาม ตาม ความสะดวกของทางองค์กรอิสระแต่ละองค์กรอิสระเองนะแต่ว่าถ้ามี ส่วนกลางถ้ามี กฎของกฎระเบียบของสตงเข้ามาช่วยก็จะดีมากและอีกประการหนึ่งที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนอกที่อยู่นอกเหนือจากจาก PowerPoint นะคือสิ่งหนึ่งที่ทางสตงทำได้ดีและน่าจะเป็นตัวอย่างขององค์กรอิสระก็คือคำรับรองปฏิบัติราชการประจำปีงบงบประมาณนั้นๆนะซึ่งซึ่งทาง สำนักงานจะทำเสนอกสมตั้งแต่ต้นปีและมีการประเมินสองครั้งก็คือประเมินช่วงช่วงตุลาถึงมีนาครั้งหนึ่งแล้วก็ประเมินครั้งที่สองเมษาถึงกันยาครั้งหนึ่งเป็นความดีที่ขออนุญาตเสนอให้รักษาไว้เพราะมันจะมันดีมากและจะไปตอบกับโจทย์ที่ทางสตงเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดทำรายงานการประเมินผลการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินซึ่งซึ่ง วุฒิสภาได้เสนอไปแล้วว่าเราอยากเห็นการประเมินผลในเชิงคุณภาพ คือในเชิง ความสัมฤทธิ์ผล มากกว่าที่จะเป็น ผลผลิตปกติ นะก็ขออนุญาต นำเรียน โดยสรุปกับท่านประธานขอบคุณขอบคุณท่านประธานครับ